วันนี้นะคะบ้านเรากำลังออกเดินทางค่ะ พาเด็กๆซาลาเปากับหมูแดงนะคะ ไปเล่นน้ำริมธารค่ะ ที่สวนผึ้งจังหวัดราชบุรีค่ะ ทริปนี้นะคะเราไปกันทั้งหมด 3 วัน 2 คืน เป็นทริปแรกเลยที่เด็กๆจะได้ไปเล่นน้ำจากภูเขานะคะ แล้วก็ถึงแล้วนะคะที่พักของเราคืนนี้ สวนผึ้งริมธารรีสอร์ทค่ะ ที่พักที่นี่นะคะเป็นที่พักแบบ Pet Friendly ด้วยนะคะ เราสามารถพาสัตว์เลี้ยงเข้ามาพักด้วยได้นะคะ มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม แล้วก็ทุกคนจะต้องช่วยกันรักษาความสะอาดนะคะ บ้านเราจองไว้เป็นแบบบ้านพักเป็นหลังนะคะ หลังละ 1,400 บาทต่อคืนค่ะ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายเด็กๆตัวละ 150 บาทค่ะ พอมาถึงแม่ก็ไปเช็คอินเลย แล้วก็พาเด็กๆใส่สายจูงลงมาเดินยืดเส้นยืดสายค่ะ หลังจากที่ได้เดินทางมาเนาะ เด็กๆดูตื่นเต้นมากเลยค่ะ ออกมาสำรวจเลย แล้วก็ที่นี่นะคะมีพี่ๆเจ้าถิ่นนะคะ 2 ตัวนะ แต่ว่าไม่ดุเลยค่ะ เด็กๆดูตื่นเต้นมาก เพราะว่ามีสนามหญ้ากว้างๆให้เขาได้วิ่งเล่นนะคะ ที่พักที่นี่มีร้านขายอาหารด้วยนะคะ สามารถสั่งได้จากที่นี่เลย หลังจากนั้นนะคะ แม่ก็พาไปดูลำธารด้านหลังนะคะ นี่เป็นลำธารนะ น้ำใสเย็นมากๆเลยค่ะ โชคดีมากๆเลยที่เรามาวันที่ไม่มีคนเลยนะคะ มีคนเข้าพักน้อย 2 ตัวนี้ก็เลยได้เล่นอย่างสบายๆเลยค่ะ ซาลาเปาก็คือชอบน้ำมากนะคะ เขาชอบน้ำเย็นๆ ชอบเล่นนะคะ ส่วนหมูแดงนี่ก็คือยังกล้าๆกลัวๆอยู่ ไม่กล้าห่างพ่อกับแม่เลย เขาจะอยู่ใกล้ตลอดเลย ขี้ตกใจด้วย ซาลาเปาก็คือสนุกมากดู กระโดดดึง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 เลย ชอบไปเดินสำรวจ ชอบไปว่ายสำรวจ หมูแดงก็ยังขี้ตกใจนะคะ อยู่ไม่ห่างแม่เลย เวลาเขากลัวมากๆนี่เขาก็จะกระโดดให้แม่อุ้มเลยนะคะ อีกอย่างก็คือเขาขี้หนาวด้วยนะหมูแดง เล่นแป๊บเดียวก็จะขึ้นเลย นี่ แล้วแม่ก็พาขึ้นแล้วค่ะ วันแรกเราเล่นไม่นาน จริงๆแม่ให้เขาเล่นกัน2วันนะคะ แต่ว่าวันที่2เนี่ย แม่ไม่ได้ถ่ายรูปไว้เสียดายมาก วันที่2เขาสนุกกันมากเลยค่ะ นี่ แล้วก็เช็ดตัวไปเป่าขนไปสลบเลย หลังจากนั้นตื่นมาค่ะ แม่ก็ให้กินข้าวเย็นเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่พอช่วงค่ำๆมานี่ยุงจะเยอะมากนะคะ ก็เลยให้รีบกินแต่หัววัน จากนั้นก็เข้ามาปล่อยพลังกันต่อในห้องเลยค่ะ แม่เตรียมผ้าปูที่นอนมาเองนะคะ เอามาปูทับเตียงของที่พักนะ แล้วก็ผ้าห่มเนี่ยเป็นผ้าห่มของที่บ้านเราเองนะคะ ของที่พักเขาจะได้ไม่เลอะเนาะ ไม่เลอะขนน้องด้วย ยายหมูแดงก็คือชวนซาลาเปาเล่นตลอดเลย ไม่รู้เอาพลังมาจากไหนนะคะ จากนี้แม่ก็จะต้องปิดไฟแล้วค่ะ พาเด็กๆเข้านอนแล้วเนาะ เพราะว่าเหนื่อยจากการเดินทางแล้วก็เล่นน้ำมาแล้วนะ พอตอนเช้านะคะ แม่ก็พาเขาลงมาทำธุระส่วนตัวนะ แล้วก็มาเดินเล่นชมบรรยากาศตอนเช้า เมื่อคืนก็คืออากาศเย็นมากเลย เราไม่ได้เปิดแอร์นอนเลยนะคะ เปิดแค่หน้าต่าง แล้วก็แม่ใส่เสื้อให้เด็กๆด้วยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะหนาว จริงๆเด็กๆมาปลุกแม่ตั้งแต่ตี 5แล้ว แต่ว่าตอนนั้นน่ะมันมีน้ำค้าง แล้วก็ยังมืดอยู่ แม่ก็เลยไม่ได้ให้ลงมานะคะ เพิ่งจะได้ลงแล้วก็เป็นอย่างที่เห็นเลย สายจูงก็คือจะตึงตลอดเลย จากนั้นแม่ก็พาเด็กๆไปเก็บก่อน แล้วแม่ก็มาเดิน มาสำรวจนี่เลย พนักงานต้อนรับของที่นี่นะคะ น้องหมูแคระนะ จริงๆที่พักเขาจะปล่อยให้น้องได้เดินอิสระทั่วที่พักเลยนะ ใครแวะมาก็มาหาน้องมาเล่นกับน้องได้นะคะ ส่วนนี้ก็คือบรรยากาศรอบๆนะคะ ที่เรามาพักกันวันนี้เงียบมาก เพราะว่าคนมาน้อยมากเลย นี่บ้านพักที่เราพักก็จะเป็นแบบทางด้านซ้ายนะคะ เป็นที่พักแล้วก็มีระเบียง มีประตูปิดนะ เหมาะกับบ้านเรามากๆเลยค่ะ แบบนี้ เงียบมาก แล้วก็เหมือนมีแค่เราเลย เด็กๆก็คือวิ่งเล่นกันสบายเลย ส่วนอีกฝั่งนึงนะคะ ฝั่งนั้นก็จะเป็นบ้านพักเหมือนกัน แต่ว่าไม่มีระเบียง ไม่มีประตูนะคะ แล้วก็มีสนามหญ้าเอาไว้กางเต็นท์ที่นี่จุดกางเต็นท์จะมี2จุดนะคะ คือตรงสนามหญ้าเมื่อกี้นะ กับตรงริมน้ำค่ะ สามารถกางได้ทั้ง2จุดนะ นี่บ้านพักของเราหลังสีชมพูหลังนี้เลย หลังจากที่แม่ไปเดินเล่นมาดูสิ พอกลับมาเจออะไรเอ่ย <laughs> นอนทำท่าเบื่อมาก รอแม่อยากไปเดินเล่นตลอดเลย พอแม่กลับมาก็ดีใจ รีบลุกไปจะเอาสายจูงมา อยากไปเดินเล่น สุดท้ายแม่ก็ต้องยอมค่ะ ใส่สายจูงให้แล้วก็พาไปเดินเล่น เด็กๆชอบเดินมาก ร้องอยากจะเดินเล่นบ่อยๆเลยค่ะ นี่ เดินสำรวจเดินเล่น ชอบมาก อย่างที่บอกค่ะ ก็คือวันที่เรามาเนี่ยโชคดีจริงๆ เราเลือกมาวันปกตินะคะ วันธรรมดา แล้วก็ไม่มีใครเลย มีน้อยมากนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีแค่พวกเราที่ได้ใช้สนามนี้นะ นี่วิ่งเล่นกันสนุกเลยแบบสบายๆเลย เด็กๆจะอยู่ในสายจูงตลอดนะคะ แม่ไม่เคยปล่อยนอกสายจูงนะ ก็จะอยู่ในสายจูงตลอดเลยนี่ มีความสุขกันมาก หลังจากนั้นก็แม่ไปเตรียมอาหารเย็นนะ เรารีบกินอาหารเย็นกันหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวยุงมา หมูแดงก็คือ อยากลงไปเล่นกับพี่ๆเจ้าถิ่นนะคะ ได้แต่แอบมองนะ อยู่บนบ้าน แม่ไม่ให้ลงไปนะ แล้วก็พี่ๆเขาไม่อยากเล่นกับหนูด้วยนะ หนูวิ่งเล่นกันอยู่ตรงนู้น จากนั้นแม่ก็ให้กินข้าวนะคะ แล้วก็พักผ่อนนิดหน่อย แล้วก็เริ่มใส่เสื้อให้เขาแล้ว เพราะว่ามันค่ำแล้ว ก็คืออากาศเริ่มเย็น เสร็จแล้วก็พาลงเดินเล่นทำธุระส่วนตัวก่อนนอนนะคะ เดินชมบรรยากาศยามดึกนะคะ เริ่มหนาวแล้วที่นี่เด็กๆก็คือชอบมาก ซาลาเปาก็คือยิ่งชอบเลยยิ่งเย็นๆมีลมพัดนี่คือชอบที่สุด ดึกๆมาที่นี่นะคะ เห็นท้องฟ้าเห็นดวงดาวชัดมากเลยค่ะ แม่อยากถ่ายรูปเก็บไว้มากเลย แต่ว่ากล้องที่แม่ถ่ายนี่ก็คือมองไม่เห็น แต่ความจริงก็คือเห็นชัดมาก หลังจากนั้นก็พาเด็กๆเข้านอนนะคะ เช้ามาอันนี้คือสภาพหลังจากที่แม่พาไปเดินเล่นมาแล้วรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็วันนี้เราเตรียมตัวกลับแล้วนะ เรากำลังเก็บของ เดินออกมาอีกทีนึงก็คือ เด็กๆนอนชิล รับลมเย็น มีเสียงนกด้วยนะ นอนหลับปุ๋ยเลย จริงๆหมูแดงเนี่ยเขาเป็นคนที่เป็นเด็กที่ขี้ระแวงนะ เขาไม่นอนหลับหรือไม่อะไรง่ายๆเลย ไม่ไว้ใจอะไรง่ายๆ แต่ดูนี่สิ นอนหลับปุ๋ยอาบแดดหลับสนิทด้วยนะ หลังจากนั้นแม่ก็เตรียมตัวเอาเก็บกระเป๋าขึ้นรถ พาเด็กๆใส่สายจูงอีกครั้งนะคะ พาไปเดินรอบที่พักเลย เพื่อเป็นการบอกลาครั้งสุดท้ายนะ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วนะคะ ให้เด็กๆได้เก็บความทรงจำเก็บความรู้สึกนะ เพราะว่าที่บ้านเรานะ ไม่มีสนามหญ้ากว้างๆแบบนี้ แล้วก็ไม่มีอากาศดีๆแบบนี้นะคะ เตรียมตัวกลับบ้านแล้ว จากนั้นก็พาเด็กๆขึ้นรถเลยค่ะ สงสัยตอนนี้เด็กๆยังไม่รู้นะ ยังไม่รู้ตัวว่าเรากำลังจะกลับบ้านนะคะ ดูตื่นเต้นกันมากเลย คิดว่าแม่จะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อแน่ๆเลยดูสิ ตื่นเต้นกันมากเลย ระหว่างทางเนี่ย เวลาเราขับผ่านทุ่งกว้างๆนะ เขาก็จะดีใจจะส่งเสียงร้องแบบตื่นเต้น คือเขาคิดว่าแม่คงจะพาเขาลงไปเดินเล่นนะ แต่ความจริงก็คือไม่ใช่จ้า เรากำลังจะกลับบ้านนะ นี่คือวิวบรรยากาศระหว่างทางกลับบ้านของเรานะ เก็บไว้เป็นความทรงจำนะคะ โชคดีมาก วันที่เรามาน้ำเย็น คนน้อย แล้วก็อากาศดีมากๆเลยค่ะ เด็กๆดูมีความสุขมากเลยนะจากทริปนี้ อ้าว แล้วดูนี่สิ ยายหมูแดงนะ ปกติหมูแดงเขาจะชอบนั่งเบาะหน้าแม่ต้องย้ายไปเบาะหลังตลอดเลย แต่วันนี้แม่ต้องนั่งเบาะหน้านะคะ เพราะว่าต้องช่วยดูทางแล้วดูนี่สิ ยายหมูแดงเขากระโดดมานั่งทับแม่เลยนะ ทำเหมือนตัวเองเป็นหมาน้อยตัวเล็กๆนะ ไม่ยอมให้แม่นั่งหน้านะ แล้วก็ทิ้งซาลาเปาให้เหงาๆอยู่ข้างหลังนะ จากนั้นก็คือคงจะคิดได้แล้วแหละว่าแม่คงไม่พาไปไหนจริงๆอ่ะ แม่หันกลับมาอีกทีนึงก็คือหลับปุ๋ยเบาะหลังด้วยกัน2ตัว คงจะเหนื่อยมากเลยนะทริปนี้ แต่ว่าเด็กๆก็มีความสุขนะคะ ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ บ๊ายบาย